แล้วก็ตัวเองชอบค่ะ
เพราะอะไรคะ ชอบชอบสีม่วงอุ้ยอันนี้ใช้เวลาสานนานไหมคะ
นานค่ะ
นานแค่ไหนจากเส้นสิเช่นไหนนี่โดยเฉพาะตรงมุมนี้พี่แก้มดึงมุมนี้มุมนี้แน่นๆเออดึงแล้วดึงแล้วก็ล็อกต้องล็อกอีกด้านหนึ่งไว้มาดูนะคะทุกคนของพี่แก้มวินี่เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่า
มองกล้องหน่อยสิคะหน้าใครใหญ่กว่ากันดีคะโอ้โหแก้มผู้ใหญ่ไล่สีพัดเทลเนาะเออเห็นไหมมันแน่นแล้วพอหนูดึงด้านนี้เสร็จหนูก็มาดึงอีกฝั่งนี้มันก็จะชิดกันเลยใช่ไหมไล่ไปทีละเส้นเลยเห็นไหมคุณครูต้องคอยมาดึงด้วยนะคะเบาเอ้าผู้สีนางสัมผัสสีอะไรของพี่แก้มเนี่ย
สีม่วงเข้มกับสีม่วงอ่อน
สีม่วงเข้มกับสีม่วงอ่อนทำไมถึงเลือกสีนี้คะพอเป็นเป็นตัวลายอ่ะมันก็จะเป็นอ่ะลายลายสลับกันอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะอันนี้ขั้นตอนยังแรกๆอยู่จะมีการเอาอะไรนะเอาเส้นเล็กๆมาสานสายเป็นลายอีกเนาะใช่ไหมคะอ้าว อี พี นี้นะคะของน้องแก้มนะคะก็เอาไว้ตรงนี้นะคะทุกคนนะคะเอาไว้ตรงนี้นะคะเบาเบาเออดึงดึงทีละเส้นไปเลยลูกขยับทีละเส้นละเส้นนะคะอ่าดึงเบาๆพอให้มันแน่นใช่แต่อีกด้านเบาเบาเออดึงดึงทีละเส้นไปเลยลูกขยับทีละเส้นละเส้นนะคะอ่าดึงเบาๆพอให้มันแน่นใช่แต่อีกด้านเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่า
มองกล้องหน่อยสิคะหน้าใครใหญ่กว่ากันดีคะโอ้โหแก้มผู้ใหญ่มี อี พี นะคะ อะไรนะทายจนกว่าจะอาจจะขึ้นทรงอ่ะดูก้นหน่อยนี่ยังเป็นรูอยู่เลยลูก
ยังไม่ได้ดึง
ตรงนี้ยังไม่ผ่านเนาะใช่ไหมตรงนี้ยังเป็นรูอยู่นะคะทุกคนเด็กๆต้องดึงให้แน่นไหนดึงโชว์แล้วแต่ก็วันนี้ไม่ให้เวลาไม่เกินสามวันจะต้องมีตะกร้าให้คุณครูได้เห็นไปโชว์คุณพ่อคุณแม่นะคะนี่อันนี้เราจะเอาไปวางในงานวันนี้จะพามาชมความคืบหน้าตะกร้าสานพี่มสามกันค่ะมาเราจะไปเป็นรายบุคคลเลยนะคะทุกคนสัมภาษณ์ดีกว่าแก้มของเธอทำน้ำแก้มให้กันนี้คนที่หนึ่งเราจะสัมภาษณ์มีทั้งหมดสิบกี่คนนะ
สิบเอ็ดค่ะเอ้ยสิบสองคน
สิบเอ็ดคนวันนี้เราจะมีวันนี้จะพามาชมความคืบหน้าตะกร้าสานพี่มสามกันค่ะมาเราจะไปเป็นรายบุคคลเลยนะคะทุกคนสัมภาษณ์ดีกว่าเบาเบาเออดึงดึงทีละเส้นไปเลยลูกขยับทีละเส้นละเส้นนะคะอ่าดึงเบาๆพอให้มันแน่นใช่แต่อีกด้านให้สักเส้นสิเช่นไหนนี่โดยเฉพาะตรงมุมนี้พี่แก้มดึงมุมนี้มุมนี้แน่นๆเออดึงแล้วดึงแล้วก็ล็อกต้องล็อกอีกด้านหนึ่งไว้ เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่า
มองกล้องหน่อยสิคะ หน้าใครใหญ่กว่ากันดีคะหูแก้มผู้ใหญ่มีสารสายเป็นลายอีกเนาะใช่ไหมคะอ้าว อี พี นี้นะคะของน้องแก้มนะคะก็เอาไว้ตรงนี้นะคะทุกคนนะคะเอาไว้ตรงนี้นะคะ วันนี้จะพามาชมความคืบหน้าตะกร้าสานพี่มสามกันค่ะมาเราจะไปเป็นรายบุคคลเลยนะคะทุกคน สัมภาษณ์ดีกว่าไล่สีพาสเทลเนาะเออเห็นไหมมันแน่นแล้วพอหนูดึงด้านนี้เสร็จหนูก็มาดึงอีกฝั่งนี้มันก็จะชิดกันเลยใช่ไหมไล่ไปทีละเส้นเลยเห็นไหมคุณครูต้องคอยมาดึงด้วยนะคะบอก อี พี นะคะ อะไรนะทายจนกว่าจะหา
แล้วก็ตัวเองชอบค่ะ
เพราะอะไรคะ ชอบชอบสีม่วง อันนี้ใช้เวลาสานนานไหมคะ
นานค่ะ
นานแค่ไหนจากเส้นสิ เส้นไหนนี่โดยเฉพาะตรงมุมนี้พี่แก้มดึงมุมนี้ มุมนี้แน่นๆเออดึงแล้วดึงแล้วก็ล็อกต้องล็อกอีกด้านหนึ่งไว้เอ้าผู้สีนางสัมผัส สีอะไรของพี่แก้มเนี่ย
สีม่วงเข้มกับสีม่วงอ่อน
สีม่วงเข้มกับสีม่วงอ่อนทำไมถึงเลือกสีนี้คะ
ชอบค่ะ แล้วก็ตัวเอง
เพราะอะไรคะ
ชอบค่ะ
ชอบชอบสีม่วง อันนี้ใช้เวลาสานนานไหมคะ
นานค่ะ
นานแค่ไหนมาดูนะคะทุกคนของพี่แก้มวินี่ เปิดบ้านวิชาการของเรานะคะ ก้นก็จะเป็นสีสีทึบเนาะ อี พี นะคะ อะไรนะทายจนกว่าจะหา
แล้วก็ตัวเอง
เพราะอะไรคะ
ชอบค่ะ
ชอบชอบสีม่วง อันนี้ใช้เวลาสานนานไหมคะ
นานค่ะ
นานแค่ไหนเลยนะคะ สีม่วงอ่าแสดงว่าเขาเบ็ดกัน วันนี้จะพามาชมความคืบหน้าตะกร้าสานพี่มสามกันค่ะมาเราจะไปเป็นรายบุคคลเลยนะคะทุกคน สัมภาษณ์ดีกว่ามาดูนะคะทุกคนของพี่แก้มวีนี่ เห็นแล้วค่ะ
หลายเดือนแล้วค่ะ
หลายเดือนค่ะใบหนึ่งคุณครูสานแค่ไม่ถึงวันนะคะล่าสุดเด็กๆสานหลายเฮ้ยจะใช้คำว่าหลายเดือนขนาดนี้เหรอกี่เดือนแล้วเนี่ย
สองเดือนค่ะก็สอง
เออประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณสามสองสาม
เออ อี พี นี้เป็น อี พี ของน้องแก้มนะคะวันนี้จะจะได้ทั้งหมดกี่ อี พี นี้สิขึ้นส่งอ่ะดูก้อนหน่อยนี่ยังเป็นรูอยู่เลยลูก
ยังไม่ได้ดึง
ตรงนี้ยังไม่ผ่านเนาะใช่ไหมตรงนี้ยังเป็นรูอยู่นะคะทุกคนเด็กๆต้องดึงให้แน่นไหนดึงโชว์นะคะต้องล็อกอีกด้านหนึ่งไว้เห็นไหมตรงนี้มันไม่ได้น้องดูตรงนี้เนี่ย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 ตรงนี้มันไม่ได้เห็นไหมมันเป็นรูมันต้องแน่นเลยแน่นไล่ทีละเส้นเด็กๆไล่ทีละเส้น อี พี นะคะ <laughs> อะไรนะทายจนกว่าจะอาจจะเปิดบ้านวิชาการของเรานะคะ ก้นก็จะเป็นสีสีทึบเนาะ
แล้วก็ตัวเอง
เพราะอะไรคะ
ชอบค่ะ
ชอบชอบสีม่วง อันนี้ใช้เวลาสานนานไหมคะ
นานค่ะ
นานแค่ไหนเบาเบาเออดึงดึงทีละเส้นไปเลยลูก ขยับทีละเส้นละเส้นนะคะ อ่าดึงเบาๆพอให้มันแน่นใช่แต่อีกด้าน เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่า
มองกล้องหน่อยสิคะ หน้าใครใหญ่กว่ากันดีคะหูแก้มผู้ใหญ่นี่
แล้วก็ตัวเอง
เพราะอะไรคะ
ชอบค่ะ
ชอบชอบสีม่วง อันนี้ใช้เวลาสานนานไหมคะ
นานค่ะ
นานแค่ไหนพอเป็นเป็นตัวลายอ่ะมันก็จะเป็นอ่ะลายลายสลับกันอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะอันนี้ขั้นตอนยังแรกๆอยู่จะมีการเอาอะไรนะเอาเส้นเล็กๆมาเบาเบาเออดึงดึงทีละเส้นไปเลยลูก ขยับทีละเส้นละเส้นนะคะ อ่าดึงเบาๆพอให้มันแน่นใช่แต่อีกด้านขึ้นทรงอ่ะดูก้นหน่อยนี่ยังเป็นรูอยู่เลยลูก
ยังไม่ได้ดึง
ตรงนี้ยังไม่ผ่านเนาะใช่ไหมตรงนี้ยังเป็นรูอยู่นะคะทุกคนเด็กๆต้องดึงให้แน่นไหนดึงโชว์หามาดูนะคะทุกคนอ่ะพี่แก้มวีนี่ เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่า
มองกล้องหน่อยสิคะ หน้าใครใหญ่กว่ากันดีคะหูแก้มผู้ใหญ่มีให้สักเส้นสิ เส้นไหนนี่โดยเฉพาะตรงมุมนี้พี่แก้มดึงมุมนี้ มุมนี้แน่นๆเออดึงแล้วดึงแล้วก็ล็อกต้องล็อกอีกด้านหนึ่งไว้
แล้วก็ตัวเอง
เพราะอะไรคะ
ชอบค่ะ
ชอบชอบสีม่วง อันนี้ใช้เวลาสานนานไหมคะ
นานค่ะ
นานแค่ไหนแก้มเหมือนเธอ ทำน้ำแก้มให้กันนี้ คนที่หนึ่งเราจะสัมภาษณ์มีทั้งหมดสิบกี่คนนะ
สิบเอ็ดค่ะเอ้ยสิบสองคน
สิบเอ็ดคนวันนี้เราจะมีขึ้นส่งอ่ะดูก้นหน่อยนี่ยังเป็นรูอยู่เลยลูก
ยังไม่ได้ดึง
ตรงนี้ยังไม่ผ่านเนาะใช่ไหมตรงนี้ยังเป็นรูอยู่นะคะทุกคนเด็กๆต้องดึงให้แน่นไหนดึงโชว์พอเป็นเป็นตัวลายอ่ะมันก็จะเป็นอ่ะลายลายสลับกันอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะอันนี้ขั้นตอนยังแรกๆอยู่จะมีการเอาอะไรนะเอาเส้นเล็กๆหน่อยแล้วค่ะ
หลายเดือนแล้วค่ะ
ฮะ หลายเดือนค่ะใบหนึ่งคุณครูสานแค่ไม่ถึงวันนะคะล่าสุดเด็กๆสานหลายเฮ้ยจะใช้คำว่าหลายเดือนขนาดนี้เหรอกี่เดือนแล้วเอ้าผู้สีนางสัมภาษณ์ สีอะไรของพี่แก้มเนี่ย
สีม่วงเข้มกับสีม่วงอ่อน
สีม่วงเข้มกับสีม่วงอ่อนทำไมถึงเลือกสีนี้คะผ่านการตั้งค่าวิ่งกันทุกคนดูดิตอนนี้เริ่มขั้นตอนไหนแล้วอ่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
บอกคุณครูสิใกล้จะเสร็จใช่เหรอ มันไม่น่าจะใช่ใกล้จะเสร็จนะคะมันจะอะไรนะยังไม่เคยแล้วค่ะ
หลายเดือนแล้วค่ะ
ฮะ หลายเดือนค่ะใบหนึ่งคุณครูสานแค่ไม่ถึงวันนะคะล่าสุดเด็กๆสานหลายเฮ้ยจะใช้คำว่าหลายเดือนขนาดนี้เหรอกี่เดือนแล้วขึ้นส่งอ่ะดูก้นหน่อยนี่ยังเป็นรูอยู่เลยลูก
ยังไม่ได้ดึง
ตรงนี้ยังไม่ผ่านเนาะใช่ไหมตรงนี้ยังเป็นรูอยู่นะคะทุกคนเด็กๆต้องดึงให้แน่นไหนดึงโชว์เอ้าผู้สีนางสัมผัส สีอะไรของพี่แก้มเนี่ย
สีม่วงเข้มกับสีม่วงอ่อน
สีม่วงเข้มกับสีม่วงอ่อนทำไมถึงเลือกสีนี้คะ
ชอบ
อ่ามาดูนะคะทุกคนของพี่แก้มวีนี่ อี พี นะคะ อะไรนะทายจนกว่าจะอ่าเบาเบาเออดึงดึงทีละเส้นไปเลยลูก ขยับทีละเส้นละเส้นนะคะ อ่าดึงเบาๆพอให้มันแน่นใช่แต่อีกด้านขึ้นทรงอ่ะดูก้นหน่อยนี่ยังเป็นรูอยู่เลยลูก
ยังไม่ได้ดึง
ตรงนี้ยังไม่ผ่านเนาะใช่ไหมตรงนี้ยังเป็นรูอยู่นะคะทุกคนเด็กๆต้องดึงให้แน่นไหนดึงโชว์ เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่า
มองกล้องหน่อยสิคะ หน้าใครใหญ่กว่ากันดีคะโอ้แก้มผู้ใหญ่เปิดบ้านวิชาการของเรานะคะ ก้นก็จะเป็นสีสีทึบเนาะ
แล้วก็ตัวเอง
เพราะอะไรคะ
ชอบค่ะ
ชอบชอบสีม่วงอุ้ย อันนี้ใช้เวลาสานนานไหมคะ
นานค่ะ
นานแค่ไหนเอ้าผู้สีนางสัมผัส สีอะไรของพี่แก้มเนี่ย
สีม่วงเข้มกับสีม่วงอ่อน
สีม่วงเข้มกับสีม่วงอ่อนทำไมถึงเลือกสีนี้คะ
ชอบค่ะ แล้วก็ตัวเอง
เพราะอะไรคะ
ชอบค่ะ
ชอบชอบสีม่วงอุ้ย อันนี้ใช้เวลาสานนานไหมคะ
นานค่ะ
นานแค่ไหนผ่านการตั้งค่าวิ่งกันทุกคนดูดิ